สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ในหน้ากิจกรรมนะ เป็นการนับถอยหลังนะครับผมสำหรับการฉลองครบรอบ สาม ปีนะครับผม ก็เล่นกันมาด้วยกันอย่างยาวนานนะครับผม ใกล้จะครบรอบ สาม ปีกันแล้วนะครับผม ก็เพื่อนๆใน ไอ ดี หลักเล่นไปถึงไหนอะไรยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ส่วนอันนี้อยู่ใน ไอ ดี Server หนึ่งแปดหนึ่งนะ Server เก้าผมก็ยังเล่นอยู่นะ เลเวลจะหนึ่งร้อยยี่สิบอืมน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วใกล้ๆแล้ว โอเค ก็สำหรับเจ้ากิจกรรมนี้นะ ก็จะมีระยะเวลาทั้งหมดนับถอยหลังอยู่ เจ็ด วันนะ หรือว่า หนึ่ง อาทิตย์นะครับผม ก็จะได้รับของรางวัลจะเป็นพวกตั๋วอัญเชิญต่างๆนะครับผม ตั๋วอัญเชิญตั๋วสุ่มนะ ก็ไฮไลท์ก็จะเป็นวันที่หนึ่งกับวันที่เจ็ดนะ จะได้ตั๋วดำทั้งหมด สิบห้า ใบเลยนะ ซึ่งถ้าในเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งแปดหนึ่ง นะ เท่าที่ผมคำนวณดู เราจะได้ซื้อนะ ถ้าสมมติเพื่อนๆสุ่มเจ้ากิโลไปหนึ่ง step สุ่มในตู้นี้ ตู้ตู้ปูบอมไปอีกหนึ่ง step เราก็จะซื้อเพิ่มได้อีก ยี่สิบสาม ใบนะ รวมอีก ห้า ใบเป็น ยี่สิบแปด ใบ ได้เท่านั้นนะ ไม่มีเพิ่มจากนั้นแล้ว <laughs> ดังนั้นเราก็จะไม่สามารถสุ่มอีก สาม step นะครับผม เพราะมันได้แค่สองนะ ก็จะไม่ได้เจ้าหินปีศาจนะ ดังนั้นเก็บไว้นะครับผม ตัวดำเก็บไว้ยังไม่ต้องใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากิจกรรมนับถอยหลังฉลองครบรอบ สาม ปีนะ ตัวดำเก็บไว้นะครับผม ต่อมากิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะ เป็นตู้เพิ่ม rate ของเจ้าโบลอสแต่เป็นร่างแรกนะ ร่าง เอส เอส อาร์ ธรรมดานะครับผม ก็ใครที่เป็นแบบว่าเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับผมสำหรับเจ้าโบลอสก็สามารถอ่ะสุ่มหามาใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำก็เก็บไว้ก่อนดีกว่าตัวแดงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าในพวกกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปีอ่ะมันจะมีอ่าเจ้ากิจกรรมการใช้ตัวแดงด้วยนะครับผม ก็คือดองดองไว้ก่อน ผมคุณคุณว่ามีเก็บไว้เก็บไว้นะครับผม ส่วนตัวเหลืองไม่มีนะครับผม แต่ว่าให้ดองไว้ก่อนเผื่อว่าจะมีการอัปเดตตัวละครในตู้ตัวเหลืองนะครับผม แต่รออ่ามีการอัปเดตครบรอบ สาม ปีก่อนเผื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ โอเค ก็สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เจ้ากิโลนะ อ่ะ เดี๋ยวกิจกรรมที่กำลังจะจบลงนะ เจ้ากิโลก็จะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้นะครับผม อีกหนึ่งวันนะ ก็ใครสุ่มอะไรเอาไว้แล้วก็อย่าลืมมาแลกของรางวัลกันนะครับผม แล้วก็เน้นนิดนึงเผื่อเพื่อนๆลืมนะ ตรงนี้นะ อ่ะ ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ ก็มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นโหมดทดลองเล่นตัวละครนะครับผม มีทั้งหมด สิบ โหมดนะ ก็จะได้เพชรฟรีๆนะครับผม สำหรับใครที่แบบว่าต้องการใช้เพชรไม่รู้จะหาเพชรจากไหนนะครับผม โอเค อ่ะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งแปดหนึ่ง เราก็จะรับของรางวัลได้แค่ถึงวันที่ห้านะ อดรับตัวดำฟรีในวันที่หกนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับเจ้ากิจกรรมตรงนี้นะ กิจกรรมอะไรนะ โอเด้ง โอเด้ง หาโอเด้งก่อน โอเด้งอยู่นะ โอเด้ง โอเด้ง กิจกรรมเยอะเลยกัน <laughs> อ่ะ โอเด้ง โอเด้ง ก็อันนี้ อันนี้ผมเท่าที่ลองสุ่มมานะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไร trick อะไรดีๆ แนะนำก็บอกผมด้วยนะ คือผมจะใช้อันบนสามอะ แล้วก็ที่เหลือก็จะคลักๆกันนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ออกของที่เป็น อ่ะ สีม่วงๆนะครับผม ไอ้การ์ดอุปกรณ์ระดับสีม่วงนะ ก็จะได้บ่อยนะครับผม ก็ตอนนี้เหลืออีกสองใบนะ เราก็จะได้แบบได้การ์ดอุปกรณ์ระดับสีม่วงมาให้สุ่มออกมาชิ้นแรกนะครับผม ไม่รู้ว่าออฟจะเป็นยังไง แต่ขอสุ่มแล้วก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ถ้าเพื่อนๆมีทริคอันไหนที่แบบว่ามันออกของแบบว่าเจ้าการ์ดอุปกรณ์ระดับสีทองก็บอกผมนะ ซึ่งผมไม่รู้ละ ผมลุ้นสีม่วงดีกว่า สีม่วงได้เยอะดี โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากิจกรรมที่กำลังจะจบลงนะ ส่วนเพื่อนๆที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแปดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกิจกรรมบางอย่างที่มันมีอัปเดตเข้ามาในวันที่สามนะ อ่ะ อย่างเจ้ากิจกรรมตรงนี้นะ อืม เป็นการอัพ อ่ะ อัพการ์ดอุปกรณ์นะ ยี่สิบ นะครับผม ให้ได้เลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปสองชิ้นนะครับผม ยี่สิบหก สองชิ้น ยี่สิบหก สี่ชิ้นนะ แล้วก็จะได้การ์ดอุปกรณ์ระดับ อ่ะ สีฟ้านะครับผม โอเค ถ้าเป็น สามสอง สี่ชิ้น ยี่สิบหก สี่ชิ้นได้สีฟ้านะ สามสอง สี่ชิ้นได้การ์ดอัพดาวนะครับผม ต่อมา ต่อมาตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นการ เดี๋ยวนะ อ๋อ ข้างล่างตรงนี้จะเป็น อ่า ตีบวกตา อ่า ไอเทมเฉพาะนะครับผม ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นตาเฉพาะนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองตีบวกตาเฉพาะไปดู อ่ะ สักยี่สิบห้า อ้าว ไม่ใช่ฮะ อ๋อ อันนี้เป็นการอัพดาวนะครับผม อัพดาว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม อัพดาวอันนี้ผมอัพดาวไปหนึ่ง
ほんと私何それ。
อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมอัพดาวไปสักสองก่อน
ほんと私がいないとダメね。
โอเค อัพดาวไปสองนะครับผม อ่ะ ใช่ละ ใช่ละ อันนี้เป็นการอัพดาวนะครับผม อัพดาวของตาเฉพาะนะ สองครั้ง สามครั้ง แล้วก็สี่ครั้งนะ ก็จะได้รับของรางวัลจนหมดนะครับผม โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะ สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในวันที่สามของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแปดหนึ่งนะครับผม โอเค ส่วนการล่าดาบอะตอมก็ยังคงดำเนินต่อไปนะ ผมก็ยังไม่ได้ตามนะครับผม อันนี้วันที่สามจะ max ที่ อ่า เลเวล สามสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ไปถึงด่าน ยี่สิบห้า นะ เดี๋ยวผมค่อยไป อ่ะ ดึกๆเดี๋ยวค่อยไปไต่อันดับตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ลานประลองนะ อ่ะ พาไปดูลานประลองก่อน ลานประลองวันนี้เปิดระดับ silver ครั้งแรกนะ เพื่อนๆก็พยายามดันให้ได้สูงที่สุดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่สี่เราก็จะต้องดันให้ได้ติดหนึ่งในร้อยนะ แล้วก็หลังจากนั้นโดนตกไปก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอถัดไปอีกสักสามวันนะ มันก็จะเป็น อ่ะ เปิดระดับทองนะครับผม แล้วก็จะสามารถสอบเลื่อนขั้นได้ทันทีนะครับผม ขอแค่ติดหนึ่งในร้อยสักครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะสามารถทำการทดสอบได้นะ โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ แนะนำกิจกรรมแล้วก็มาพรีวิวเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแปดหนึ่ง อ้ออ้อก่อนจากก่อนจาก พามาดูกัน อันดับพลังนะ เอ้า คุณลักกี้ไม่ได้อยู่ที่หนึ่งแล้วนะนะ อ่ะ คุณไปนีนะครับผม ไม่รู้อ่านถูกปะหรือไปเน็กเนี่ย อ่ะ อยู่ในกิว กิวอะไรเนี่ย บิทเนียเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ บิทนาร์เหรอ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องชาวไทยหรือเปล่านะครับผม <laughs> เอาคุณลักกี้ตกไปแล้วนะครับ โอเค ส่วนอันดับผ่านด่านนะ ผมก็อยู่อันดับสองนะ ไม่ทัน คุณลุงตื่นเร็วมาก <laughs> ผมว่าตีสามรีเซิร์ฟนะ ก็ยังไม่ทันนะครับผม แล้วก็พลังงานซื้อไม่ทันด้วย ขาดนะครับผม ก็ไปแอบส่องมานะ เห็น เห็นคุณลุงนะ จริงๆคุณลุงเขาใช้ชื่ออะไร เดี๋ยวผมดูกัน นี่ผม ถ้าจำไม่ผิดคุณลุงคือคุณณัฐวุฒินะครับผม ไม่ใช่คุณลุงตัวจริงนะ เป็นคุณณัฐวุฒินะ ก็ อ่า คุณณัฐวุฒิเอาข้อมูลมาอัปเดตนะ เดือนหน้านะ เดือนหน้า น่าจะเป็นเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับผม มาครึ่งตัวแบบเนี้ย <laughs> อัศวินขับเคลื่อนนะครับผม น่าจะเข้ามานะ อันนี้ก็เป็นข่าวมาจาก น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปอัปเดตนะ แต่ แต่เอามาพบแบบนี้ก็น่าจะตามนั่นแหละ ตัวละครตัวดำเดือนหน้าน่าจะเป็นเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับผม โอเค แล้วก็มี มีแซวผมนิดหน่อยนะ <laughs> ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งแปด อ่า เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์เก้า เซิร์ฟเวอร์เก้า ผมไปเปิดเกียร์โลเล่นไง เปิดไปสิบ step <laughs> ถามผมว่าเปิดเกียร์โลไปทำไมนะ ตัวดำมีเราก็ต้องใช้นะครับผม เก็บไปก็เท่านั้น เออ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมคอมเมนต์ไว้ ผมคอมเมนต์ไว้ว่าอะไร อะไรที่เป็นของเรานะครับผม เรามีตัวดำเจ็ดใบ เดี๋ยวมันก็เป็นของเราอยู่ดีนะครับผม <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไว้มีอัปเดตเข้ามาหรือว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเกี่ยวกับในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแปดหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหว หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เพิ่มเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาเข้ามาแปลให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ